ครม.อนุมัติแล้ว มาตรการเยียวยาสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟส 3 โครงการม.33 เรารักกัน และโครงการเราชนะ รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยครับ แล้วใครมีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 บ้าง วันนี้ Chiang Mai News มีคำตอบมาให้แล้วสำหรับกลุ่มผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และ 3. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้ เราชนะกลุ่มเป๋าตังเงินจะเข้าวันที่ 20 พฤษภาคม 1,000 บาท และ 27 พฤษภาคม 1,000 บาทครับ รวม 2,000 ส่วนเราชนะกลุ่มบัตรคนจน บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดจะเข้าวันที่ 21 และ 28 พฤษภาคมครับ อาทิตย์ละ 1,000 รวม 2,000 เช่นกัน ส่วนม.33 เรารักกัน เงินจะโอนเข้าเป๋าตังในวันที่ 24 และ 31 พฤษภาคมนี้ สัปดาห์ละ 1,000 รวม 2,000 ครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 รัฐสมทบวงเงินให้คนละ 3,000 บาท กำหนดใช้ไม่เกินวันละ 150 บาทเหมือนเดิม โดยเงินจะเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 ครับ ทั้งนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเพิ่มในวงเงินให้อีก 200 บาท 6 เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 ครับ ทั้งนี้ยังมีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายของกลุ่มที่มีกำลังซื้อ โดยรัฐบาลสนับสนุน e-voucher มูลค่าสูงสุด 7,000 บาทต่อคน และมาตรการลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาอีกด้วย แล้วอย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังรอด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระทรวงการคลัง